เอาละครับก็สวัสดีนี่คือ Demon ครับ ตอนนี้ผมกลับมาอีกครั้งกับ ObsCure ภาคแรกเลย ก็ต่อจาก part ที่แล้วซึ่ง เราไปเจอกับ อะไรนะ มิสเตอร์ฟริสแมน แล้วก็บอกให้เราออกไปจากที่นี่ซะ เพราะอะไร เพราะว่าที่โรงเรียนนี้มันมีแต่ปีศาจมีแต่อะไรมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็คือแบบ แล้วดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างที่ เฮ้ย
You little bastards are not getting out of here that easy.
เสียงอะไร วะ
Come here.
เด็ดเคมีเสียงปืนด้วย อะไรวะ
Take a look at your buddy. Back for seconds?
เฮ้ย เฮ้ย เสียงปืนอะ ไม่รู้ละ <laughs> เฮ้ย โอ้โหย ประตูนี้อะไรวะ ทำไมมันพังวะ รู้สึกจะได้ยินเสียง
Mr. Garrison?
มิสเตอร์แกริ สัน
Everything okay?
ทุกอย่างโอเคไหม เดี๋ยวดูก่อนใน โอ้โห ปืนลูกซอง เยี่ยม แล้วก็ปั๊ม shotgun กระสุนปั๊ม shotgun เฮ้ย เสียงอะไรวะ
Oh my God.
โอ้ พระเจ้าช่วย อะไรของมัน หุย เย็ดเข้แม่ง ตรงนี้มี ไฟฉาย หุยแม่งโดน ตายอย่างอนาถมาก ก่อนอื่นเราขอผสม นี่เทป ปึ๊บ เราได้มาแล้ว shotgun บวกกับไฟฉายที่แรง ไปเปลี่ยนเป็นปืนนี้ มีตัวอะไรเปล่า ไม่มีนะ ไม่มีแล้วก็ นี่ เอา เราได้เทปมา เฮ้ย
What?
อะไรน่ะ
The nurse.
นาง พยาบาลเหรอ
What's she doing?
เธอทำอะไรอ่ะ
She's asking for help.
เธอถาม หาความช่วย
I've got to go save her right now.
เหลือ เราต้องรีบไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้ ผี ไปหานางพยาบาลใช่ไหม ประตูข้าง
I need a tape player.
ๆ มี tape player แล้วก็ อันนี้ ใส่วิดีโอเทปลงไป มันจะมีวิดีโออยู่
Hey, it's the video surveillance archives.
เฮ้ย นี่เป็นวิดีโอกล้องวงจรปิดนี่หว่า
Somebody's leaving the gym.
มันมีบางคน
Somebody's following him.
อะไรวะ มีบางคนออกมาจากยิม
Isn't that Kenny?
ฮะ นั่นเคนนี่ปะวะ
Fast forward, this part's worthless.
กอเร็วเข้า
Stop.
หยุด
That guy, there.
เฮ้ยนั่น
It's Friedman.
ฟริสเมนนี่หว่า
Why is Kenny following him?
ทำไมเคนนี่ตามเขาไป อ่ะ
And where's he going?
แล้วเขาจะไปไหนโอ้
Oh, a secret passageway.
อะไรวะ
Kenny?
เคน นี่
He's not going to follow him down there. Fast forward!
เคนนี่
They're coming out.
อะไรวะ
It's Friedman! He's locking the door behind him, the bastard.
นั่นฟรีแมนนี่หว่า เขาล็อกประตูขังเคนนี่ไว้สารเลวเว้ย โอ้โหแล้วดูแม่งกอ
And who's that guy?
แล้วนั่นใครอ่ะ
What's he doing?
แล้วเขาทำ อะไร
I just don't get it.
ฉันไม่เข้าใจเลย
Now he's coming back out.
ตอนนี้เขาออกมา แล้ว
Sure looks like he's in a hurry. Oh, the monsters!
ดูเหมือนเขารีบมากฮะ
That's where they come from.
ไอ้ พวกสัตว์ประหลาดมัน
He's the one who set them loose.
มาจากไหนอ่ะ เขาเป็นคนที่ปล่อยมันมาเหรอ ประมาณนี้ดูเหมือนว่าชายในเทปนั้นจะมีคนปริศนาแล้วก็ จะมีชายปริศนาแล้วก็ไอ้ฟริสเมนที่เราไปเจอในห้องสมุด มันเป็นคนที่ขังเคนนี่ไว้ตอน part แรกเลยจำได้ไหม subject 37เราดูก่อน play
Hey,
เฮ้ย
it's Kenny!
นั่นเคนนี่
He's alive!
เขายังมีชีวิตอยู่
We've got to go find him!
เราต้องไปหาเขา เราจะหาได้จากไหนวะ ไปทีนี้ก็ตามหานางพยาบาลนะ ซึ่งขอความช่วยเหลืออยู่จากชั้นบนหรือชั้นล่างไม่รู้ แต่เรามาทางนี้ก่อน กระสุนมีเท่าไหร่วะเนี่ยลองดูก่อนนี้มันจะ พอกินโอ้โห51นัดเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย I unlock the door มีตัวอะไรป่ะ เฮ้ย ศพใครอ่ะห้อยหัวอยู่อ่ะ โอ้โหย
That's just great.
ตัวอะไรวะน่ะโอ้โหเยี่ยมเลย ยิง ยิง ตรงนี้มีปืนอยู่ อะไรวะเนี่ย Automatic Pistol with 10 bullet อ๋อเป็นปืนพก automatic อ๋อนี่หัวยังไม่หลุดนี่หว่าโอ้โหนึกว่าหัวหลุด ไป เราได้ปืนใหม่มาแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ unload ซะ เพราะเราไม่ได้ใช้ ไง
Let's move!
Fine. I'll stay here.
อ๋อ นี่ เดี๋ยวก่อน เทป เอ้ามันไม่มีไฟอ่ะ ไม่มีไฟฉาย เอ๊ะแล้วไฟฉายที่เราเก็บไว้ตอนนั้นน่ะ อยู่กับนี่ป่ะอ๋ออยู่กับนี่ กิฟ มา เอาเฮ้ยไม่ใช่ นี่ได้แล้ว ไอ้ปืนนี้เป็นปืน automatic ฮะสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่อง ใช่ไหม อยู่ไหน เฮ้ยอยู่ข้างบน แต่สำหรับไอ้นี่มันยิงไม่ได้อย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเฮ้ย เพราะว่าไอแอสลีย์นี่มันถือปืนมือเดียวเพราะนั้นมันยิงได้ทีละนัดยิงได้ช้าที่สุดในเกมอ่ะแต่ว่ามันเป็นตัวเดียวที่โจมตีแรงที่สุดในเกมเฮ้ยอือหืออือหือ
Let's move!
ให้มันตามเรามาหน่อย มีตัวอะไรเปล่า จอช reload ก่อนดิ ไม่ค่อยไว้วางใจ51นัดถือว่าเยอะมากอะ เกมนี้อุ้ยมีกระสุน เอากูจะเข้าไปเก็บยังไงอะ โอ้ย หก
Let's move!
เฮ้ยอือหือ ช่วยด้วยช่วยด้วย
Take that!
ช่วยด้วย
Let's move!
ไม่ใช้อาวุธวะ จอช เราเอาปืนเอาปืนนี้ไปให้จอชดีกว่า กิฟ แล้วอันนี้ unload
Okay, let's move.
อันนี้ reload มาเรียบร้อย ก็ถึงว่าทำไมมันไม่ช่วยเรายิงเลย ตัวนี้มีอะไรป่ะ
Don't just stand there, do something!
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Don't mess with me!
เฮ้ย อ่ะ map ได้ map มา อันนี้ แถวนี้มันมีของอยู่จำได้ ใช่ไหมจอร์จ
There's nothing left for us here.
ที่นี่ไม่เหลืออะไรแล้ว กูเชื่อมึง ฮึบ
Take that!
เฮ้ย มีอะไรเปล่า ไม่มีนะ จอร์จ
I'm positive there's still something left.
จอร์จมันรู้สึกว่ามันเหมือน โอ้โห แล้วแต่ละตัวแม่งใกล้ตายแล้ว ถ้าไม่สังเกตนี่ไม่เห็นนะเนี่ย
Huh.
แอสลี่ ไป โอ้โห นี่ทำไมมาดูก่อน เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ อะไรวะประตูล็อก ตรงนี้อะล็อก ล็อกอีก เฮ้ยแล้วตรงไหนมันไปได้วะ ถูกบล็อกหมดเลยอะประตูทุกบานอะ แต่รู้สึกเหมือนมันจะมีบันไดอยู่นะ เฮ้ย
Let's move.
โอ้โหแล้วดู มันมีบันไดอยู่ มาทางนี้ก่อน ใช่ปะ บันไดอยู่ทางนั้น โอ้โห รอต้อนรับกูเลยอือหือ ข้างบน ข้างบน รีโหลด ยังสบายอยู่นะ ไอ้ตรงนี้ทุบทุบ เก็บ มีอีกเปล่า หมด ยัง
Let's move. Let's move. Let's move.
หมดยังวะ มันต้องมีอีกเด ไอ้ตรงนี้มันต้องใช้สครูไดเวอร์เพื่อ ปลด นี่ พอปลดออก มันยังไม่มีไฟเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน เราแค่มาปลดเฉยๆ อันนี้อะไรเนี่ย นี่ energy drink มีของปะ
I'm positive there's still something left.
จอร์จนี่มันสามารถ สำรวจห้องได้ว่าในห้องมีไอเทมหรืออะไรเหลืออยู่หรือเปล่า นะเฮ้ย อือหือ อือหือ ไอพวกนี้สองนัดก็ตายแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย
Take that!
เอ้ย
Suck on this!
มากันเยอะจังวะ มีของป่ะแถวนี้ นั่นกระสุนปั๊มช็อตกันโอ้โหดีนะเนี่ยฮะ ดีนะมาก่อน แล้วมี เช็ค มีอะไรเปล่ามีแผ่นดิส เก็บมาตั้ง6อันแล้วเนี่ย is lock ห้องนั้นยังไม่ได้เข้าใช่ไหม First Aid First Aid Kit แล้วก็ หมดยัง
There's nothing left for us here.
ไม่เหลือแล้ว ไป โอ้ frame rate ตก frame rate ตก จอร์จมีของ ป่ะ
I just know there's something else.
มีของแถวนี้มีของ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่น ตาย โอ้โหย ตัวบัลเลอร์
Eat this!
โอ้โห โอ้โห reload reload เอาตายแล้วเหรอ แม่งตายง่ายจังวะ แถวนี้มีของอะไรป่ะ ประตูล็อก เฮ้ยเสียง
Go away. Please, help!
เสียง
Who is it? I'm not opening up
นั่นใครอ่ะ ฉัน เปิดประตูไม่ได้ถ้าไม่มีแสงเอ้ย มีอีกเปล่า อย่ามานะมึง
There's nothing left for us.
ไม่เหลือของแล้ว ไป คลิปนี้รู้สึกบ่นอะไรไม่ค่อยได้มากนะ เรากลับไปที่ไอ้แผงที่เรา ใช้ screwdriver เปิดน็อตออกมาแล้วอ่ะที่มันเป็นแผงวงจรไฟฟ้านั่นแหละให้เราไปเปิดไฟตรงนั้นเพื่อให้ ใน เฮ้ยเดี๋ยวเสียง ได้ยินเสียงน่านไง
Take that!
อุ้ยอุ้ยไม่ชน ชนเหรอ กระสุนเหลือน้อยแล้วเนี่ย โอ้ยจาก50กว่านัดอะเข้ามาทีแทบหมดอะ จะตายยังวะโอ้แอสลีจะตายแล้ว
Ah.
อ่ะ กลับเป็นปกติ use ตรงนี้ เชื่อมกับ ตรงนี้ ตรงนี้เปิดได้ ขอแนะนำตรงนี้มั่วไปเลยก็ได้นะ นี่ ตรงนี้ เปิดได้ไงวะ <laughs> มั่วเอาเนี่ย มาพอเราเปิดแสงแล้วมันจะไม่มีมอนสตัวไหนเข้ามาสู้กับเราแล้ว เพราะว่าไอ้พวกนี้มันกลัวแสงกันมาก แม่งเสียงแม่งหลอนมาก ไป reload เยี่ยม ปืน automatic แม่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วถ้าถือมือเดียวเนี่ย ถ้าเป็นตัวละครอื่นมันจะยิงได้อย่าง automatic เลยยิงเร็วมาก และเปลืองกระสุนมากๆ ไปเปิดเข้าประตูนี้ไปไม่ต้องกังวลเรื่องมอนแล้วเพราะมันไม่เข้ามาแล้ว มีของ ป่ะ
There's nothing left for us here.
ไม่เหลือแล้วนะ ไป ทีแล้วก็เปิดประตู เข้าไปได้
Miss Whitson, we're looking for Kenny. You don't know where he is, do you?
เรา หาเคนนี่อยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนเคนนี่เหรอ
Kenny? Kenny.
เคนนี่
Another one what?
Another one.
อะไรเหรอ
Kenny?
Herbert?
Herbert?
That's the freak who kidnapped Kenny?
He never let them out before.
What? Is Leonard the one who's got Kenny?
It's Leonard.
ฮะ
He wants to get out.
She's totally whacked. No use asking her anything.
There's no way to stop him.
อะไรวะ
This has been going on too long.
มันพูดอะไรของมันวะ
Wrong. I never should have.
I'm positive there's still something left.
มีของอยู่นั่น
He never let them out before.
First Aid แล้วก็
Must have escaped.
ใบ เหมือนเดิมกดพอสแล้วก็กดอ่านเอา
He wants to get out. There's no way to stop him. He's just too strong.
มีของป่ะ มีแผ่น เก็บ เฮ้ย ฟาดโอ้ช่วงนี้ยิ่งขาดแคลนอยู่ไอ้ของพวกเนี้ย ลูกซองนี่รู้สึกยังไม่ได้งัดออกมาใช้สักนัดเลยอะไรเนี่ย ให้กลับไปทางโรงเรียน เพื่อเอาไอ้ล้อหมุนเนี่ยเข้าไป ไปทีนี้แล้วเอ้ยไม่ใช่ผิดทาง โอ้ ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ นี่ทางลงอยู่ตรงนี้ เร่งไฟฉายหน่อยจะได้เห็นทาง นี่ไงเจอทางลงแล้ว เยี่ยม สวรรค์ กลับมาถึงจุดรวมพลแล้ว
Where were you guys? You had me worried.
ให้กลับไปในโรงเรียนใช่ไหม ได้ โอ้ยสเตนแม่งนอนสบายเลยเดี๋ยวหมันไส้หมันไส้หมันไส้ ไม่
Dude, you gotta relax.
<laughs> วะ เสียเวลา เล่นมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย แถมให้อีกนิดนึงก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย
Stairway collapsed.
เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน เขาบอกไอ้พวกนั้นเนี่ยมันแบบ มันมากันเยอะมากเพราะฉะนั้นเราเข้าไปสู้กับมันซึ่งหน้าไม่ได้แน่นอน เราต้องหลบไปข้างหลังก่อน ไฟกับมัน ข้างหน้าไม่ได้นะ นี่เราต้องมาทางนี้ สำหรับคนที่อยากจะสู้กับมันก่อนก็สู้ก็ได้เพื่อความปลอดภัย น่าน่าน่า น่าน่า อุ้ยอุ้ย ไอพวกนี้ตีแรงมากขอบอก โอ้โห จะตายเลยมึง
Ah, that feels great.
โอ้รู้สึกดีขึ้นแล้วเนี่ย รีโหลด หมดยัง อย่ามีอีกนะเว้ย มีของว่าจอส
I'm positive there's still something left.
แถวนี้มีของอยู่ ไหนวะอ๋อนั่นไงกระสุน กระสุนปั๊มช็อตกัน16 นัดแล้ว ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ใช้แค่ เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้เอง ดูกัน ห้องน้ำหญิงมันเข้าได้ไหม ขี้เกียจเข้าไปแล้วอะ เข้าไปคงไม่มีอะไรหรอกเพราะเราเก็บไปหมดแล้ว รู้สึกว่าข้างในนี้จะโดนถล่มโดนพังหมดเลยนะ I unlock the door ไป มีอะไรเปล่าจอช
There's nothing left for us here.
ไม่เหลืออะไรแล้วไปเราก็ขึ้นไปข้างบนกัน อะไรเนี่ย
That's it. I've seen a hand wheel like this in the administrative building.
I'm positive there's still something left.
แถวนี้มีของอยู่
I know there's something else.
มีของมีของ มีแผ่น
There's nothing left for us here.
ไม่เหลืออะไรฮะ มีของว่าจอช ไม่มี เอาทีนี้เราก็เลื่อนไอ้ตรงนี้มาก่อน แล้วก็เลื่อนไอ้ตรงนี้ไปทางซ้ายสุด ไอ้ขวาสุดเด ทีนี้เราก็เอาไอ้ล้อนี่มา สวมเสร็จแล้วก็หมุน เนี่ยแค่เนี้ย มาทีนี้ก็เข้าประตูไป กระสุนปืนพก โอ้โห 33 แล้วก็กระสุนปั๊ม shotgun reel of film แผ่น อะไรเนี่ย กด pause แล้วอ่านเอาเองฮะ
There's nothing left for us here.
ไม่เหลืออะไรละ กระสุน โอ้โห 30 นัด ให้กูมาเยอะไปป่ะ นี่กูเข้ามาเอาแค่นี้เหรอเนี่ย มันต้องมีอะไรอีกดิ
I wish Shannon were here. She always knows what to do. Mr. Walden, what are you doing?
อ่ะ เอา
I'm looking for Friedman.
I doubt he's in the drawer. Last time I saw him, he was in the...
You know where he is? Where did you see him?
ฮะ รู้เขาอยู่ไหนอะ
He was in the library, but that was quite a while ago.
เขาไป ไหน
Wait!
เขาอยู่ในห้อง สมุดแล้วเขาไปไหน
Do you think he knows what's going on?
ไม่รู้ อะไรวะ
Possibly.
Can I come?
No!
ให้ไปได้ด้วยไหม ไม่
What about Kenny?
Did you know this school has a basement? I just know Kenny's down there.
อะไรวะ ฉันรู้เคนนี่ อยู่
We should be able to go down through the auditorium.
ห้อง ใต้ดินอะ
Could you please give me the key?
เอากุญแจมาให้ฉันได้ไหม
I shouldn't, but what's the difference? Here.
Thanks. Hey, don't go!
เฮ้ย อย่าไปดิ เออ ไปได้แค่นี้แหละ เอาละ รู้สึกว่าข้างล่างนี้จะมีอะไร มันเป็นกุญแจที่เอาไว้สำหรับ ไปที่ห้องชั้นใต้ดินอะเดี๋ยว กี่นาทีแล้วเนี่ย <coughs> เฮ้ยให้เราไปทางนั้นใช่ไหมโอ้ยแล้วกว่าจะไปได้นะ เอาเป็นว่า part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนเลยแล้วกัน เอาไว้สำหรับ เดี๋ยวไว้ต่อกัน part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับ